สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ นะครับ นำเสนอ หุ้นไทย บ่ายนะครับของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเป็นอังคารนะครับสีชมพูนะครับสดใสสดใส นำโชคให้ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ นี่นะครับ แวะเข้ามาชมนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับหุ้นไทยจะมีให้ชมวันละ4คลิป4รอบนะครับ4คลิป4รอบนะ มีหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับผ่านไปแล้ว2รอบนะอันนี้รอบที่3รอบบ่ายนะครับ ขอขอบคุณมากมากนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณ นะครับเราก็มาชมรอบบ่ายกันเลยนะ รอบบ่ายมีอะไรบ้าง รอบบ่าย ประมาณนี้นะครับรอบบ่าย หุ้นไทยบ่ายนะครับ เด่นบนล่างนะ3 4 5นะครับเน้นที่3กับ4นะครับ ส่วนเด่นบน1 2 3 4 5นะครับเน้น2 3 4 5บนนะครับ3อะไรบ้างตอนนี้3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 4 6 6 4 4 6 6 4 4 7 7 4นะครับ4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4ครับ ส่วน วิ่งลูดนะครับ ลูด 3 กับ 4นะครับ ตัวรองคือ 5นะครับ5ส่วนชอบตัวไหนก็ลุ้นลมก็ขอบันเทิงไปนะครับ ตามนี้นะ เด่นนะครับ3กับ4นะครับ ตัวรองนี่คือ5นะครับ เด่นบนนะครับเน้นที่ตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้คือ คู่เจาะนะครับคู่เจาะนะ ใครไม่มั่นใจในคู่เจาะอย่างนี้ก็3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0ก็มาลูดตรงนี้เลยนะครับ3กับ4นะ รอบบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่าย เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้กำลังใจช่อง vip tammada นะครับ มากนะครับสวัสดีครับ